เป็นทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นทั้งนักพากย์ชื่อดังเป็นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่กับพี่ต่อโต้งอิสรพงศ์ผลมั่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋องครับสวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โต้งครับ
อย่ายอมาก
หล่อเหมือนเดิม
เรื่องจริงคือเรื่องจริงคือเรื่องจริงคือเรื่องจริง
หล่อเหมือนเดิม
โอ้ยอย่ายอมากก็แค่นักข่าวคนหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
แต่เป็นนักข่าวที่หล่อเกโอ
เอ๊ะหล่อแล้ว
ครบหมดเลยอ่ะ
จะเอาอะไรจากพี่เขาเนี่ย
ว่าจะขอยืมตังค์สัก500
โอ้โหรายการจึงเยอะแยะ
อ้าววันนี้เราชวนพี่ต่อโต้งคุยเรื่องอะไรฮะแจ็คเล็ก
ครับ ม้ามืดฮะวันนี้อยากให้พี่โต้งมาฟันธง
อะไรนะเช้ามืด
ไม่ใช่ครับ
ตี 5กว่า
ม้ามืดครับ
อ๋อมา
ม้ามืดในยูโร 2012 ครั้งนี้ว่าในสายตาของพี่โต้งเนี่ยมองว่าทีมไหนควรจะเป็นม้ามืดในครั้งนี้ฮะ
ครับจะ โอ้โห มัน
ขอบคุณมากครับพี่
ประวัติ
ต้องคิดก่อนสิครับ
อ๋อครับ
ไม่ ฟุตบอลทีมชาติในยุคปัจจุบันเนี่ยนะสัก5 ปี 10 ปีหลังวันเนี้ย มาตรฐานมัน ไล่กัน ใช่ไหมฮะแทบจะไม่มีเกรด A B C แล้ว
จริง
ในยุโรปเนี่ยพวกที่ผ่านรอบคัดเลือกเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยนะจะเหลือแค่ A กับ B
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกระดับเกรด C ที่จะคว้าแชมป์เนี่ยพวกม้ามืดเนี่ย
อืม
มันก็ แยกลำบากแล้ว
อืม
เพราะ A เนี่ยก็คือพวกเต็งจ๋ามาตรฐานสูงที่สุด
อืม
แล้วก็เวลาเล่นรวมกันเป็นทีมแล้วระบบทีมเวิร์กดีที่สุด
อืม
ตัวผู้เล่นดังสุดใช่ไหมฮะอันนั้นก็คือ A ก็จะมีแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ย 4-5 ทีม
อืม
แล้วที่เหลือมาก็คละกันหมดเลย
พอๆกัน
พอๆกันทุกทีมมีโอกาสแต่ถ้าเพราะช่วงเวลามันสั้นไง
อืม
เล่นรอบแรกเสร็จถ้าคุณผ่านรอบแรกไปได้เนี่ยคุณเตะน็อกเอาท์รอบ8ทีมรอบตัดเชือกเนี่ย แล้วก็เป็นแชมป์เลยในนัดชิงเนี่ยมันมีโอกาสมากอ่ะ
อืม
บอลแค่3นัดแค่เอื้อมที่จะเป็นแชมป์เนี่ย
อืม
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ายิ่งแท็กติกสมัยใหม่ในการวางแผนให้เสียประตูยาก การเล่นรัดกุมดูเดฟุตบอลอย่างเชลซี
อืม
ยันอย่างเดียวก็ล้มบาร์เซโลนา
อืม
ยันอย่างเดียวก็เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกจนได้แชมป์ยุโรปเนี่ย
อืม
90 นาทีเนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นมากๆสำหรับการวางไม่ให้เสียประตูเพราะฉะนั้นแต่ละทีมในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันสามารถที่จะยันในรอบน็อกเอาท์แล้วก็พลิกล็อกได้ตลอดเวลาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างยูโร 2012 เนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ขึ้นเพราะผมดูแล้วทีมที่ อยู่ในมาตรฐานสูงๆแล้วก็มีโอกาสเป็นแชมป์อย่างสเปนเนี่ย
ครับ
ผมว่าขาลง
อืม
อันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ใช่
เยอรมันเนี่ย
อ่า
บอลดีแต่มีจุดเปราะในทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาตลอดเลย
อืม จริงมันดูเหมือนแกร่งทั้งแผ่นเลยนะพี่
ดูเหมือนแกร่งทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะพี่โต้ง
ใช่แต่ถ้า ไม่สามารถที่จะยำคู่แข่งได้แล้วก็ปล่อยให้เกมมันติดชึ่งยืดเยื้อไประยะยาวเนี่ย สภาพจิตใจของนักเตะเยอรมันไม่เหมือนเก่า
อืม
ท้ายๆมีแผ่วมีเสียประตูดูได้จากฟุตบอลโลก
อืมอืม
ตอนที่เป็นเจ้าภาพแล้วเมื่อปี 2006 ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2010 หรือแม้กระทั่ง ถอดยูนิฟอร์มไปใส่บาเยิร์นมิวนิกอย่างนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
อืม
มันน่าจะชนะน่าจะได้แชมป์ได้เปรียบทุกอย่างแต่ก็ทำไม่ได้
อืม
คือสภาพจิตใจของนักเตะเยอรมัน ในยุคหลังๆมาเนี่ย
ยุคนี้
ไม่ทรหดเหมือนเดิม
ไม่แกร่งเหมือนเดิม
อืม
อย่างฮอลแลนด์ทีมเต็งเนี่ยก็มีจุดเปราะ กองหลัง
เห็นด้วย
ไม่เข้าขั้นระดับโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสโดนกองหน้าคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยล่อหลอกยิงประตูเสียประตูแล้วเป๋มีโอกาสคือเหตุการณ์มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะมากเพราะฉะนั้นฟุตบอลยูโร 2012 เนี่ย น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ของการพลิกล็อกอีก
นี่
ผมว่านะ
ผมเห็นด้วยนะ
ครับ
มันอาจจะฮือฮาอีกครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทีมที่ได้แชมป์ยูโร
อ่า
2012 เนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่ทีมอย่างสเปน
ครับ
ฮอลแลนด์
เยอรมัน
เยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีก็ได้นะ
อ่า
เหมือนกับที่เราย้อนกลับไปเมื่อสักครั้งสองครั้งที่ผ่านมาเมื่อตอนนู้นอย่างเช่นเดนมาร์ก
กรีซ
โอ้โหใช่
กรีซอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แน่พอยกตัวอย่างพวกนี้มาเนี่ยชัดเจน
พี่โตโต้ มองว่าปีนี้ไม่แน่จะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ไม่คือเท่าที่ตั้งแต่จำความได้นะครับดูฟุตบอลมาอ่ะให้พวกรุ่นพี่เล่าให้ฟังก่อน เรื่องพี่ล็อกเยอะสุดเนี่ยเกิดขึ้นตอนปี 1976 บอลยูโร
อืม
76 ตอนนั้น
ครับ โอ้ผมยัง
แจ็คยังท่องอยู่ใช่ไหม
ไม่เกิดเลยครับผมเกิด
เฮ้ย
ฮะ
78ฮะ
เออ
ไม่ใช่ท่องอยู่ในร่างกายของพ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยอืม
อ่า ยังหาที่ออกไม่ได้ครับตอนนี้นะฮะ ยังหาทางออกไม่เจอครับพี่โต้งครับ
แล้วก็ตอน 76 เนี่ยจัดที่ยูโกแล้วเช็คเป็นแชมป์คือเช็คเนี่ยชิงกับเยอรมัน
อืม
เยอรมันตะวันตกเยอรมันตะวันตกมีผู้เล่นสุดยอดมีรูมานิเก้
ใช่
มีพอลไบรเนอร์
อืม
แต่ว่าตอนนั้นฟรานซ์แบคเกนบาวเออร์เนี่ยขาลง
อืม
ชักจะเริ่มโรยๆหลังจากที่ได้แชมป์โลกไปเมื่อปี
ครับ
74 ไกเซอร์ฟรานซ์
อืม
แต่ว่ายังไงซะเยอรมันช่วงนั้นแข็งแกร่งมากชิงกับเช็คเนี่ย
อืม ครับ
โอ้โห โดนบี้โดนอะไรจะคือนำมีโอกาสชนะแต่ก็โดนตีเสมอ
อืม
2-2 ต้องโดนจุดโทษตัดสินคือเช็คเนี่ยสามารถยันได้แล้วก็ยิงจุดโทษชนะได้แชมป์
อืม
ครับ
ใช่
เนี่ยผมถึงพูดโยงกลับไปว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะยันแล้วก็ไปชนะในช่วงต่อเวลาหรือยิงจุดโทษได้เหมือนที่เช็คมันเปิดตำนานพลิกล็อกตอนปี
อืม ครับ
76 ไอ้ที่พลิกล็อกที่สุดท่านผู้ชมต้องจำได้หลายคนป๋องต้องจำได้แจ็คก็คงจำได้
อืม
ครับ
เมื่อปี
ครับ
92ที่เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
โอ้สุดยอดนะปีนั้นอ่ะ
มันเหลือเชื่อยิ่งถ้าเกิดพูดรายละเอียดทั้งหมดนะ
ครับ
บางทีขนลุกได้
โอ้จริง
เพราะว่าตอนนั้นผมกำลังบ้าบอลแล้วนักเตะเดนมาร์กเนี่ย10
อ่าฮะ
คน15 คน
ครับ
อยู่ตามชายหาด
ไปเที่ยวกันหมดแล้วอ่ะ
ไปแล้วจอห์นเยนเซ่นบอกว่าครอบครัวโหกำลังเลี้ยงลูกอยู่ชายหาด
อ่า <laughs> ครับ เออฮะ
ครับ
นะปีเตอร์ชไมเคิลแบรนด์ลาวดรุปเที่ยวกันหมดแล้ว
อ่า
ครับ
เฮ้ยยูโกโดนแบน
อ่า
ตัวเองเป็นรองแชมป์กลุ่มจากรอบคัดเลือก เขาโทรศัพท์ตามเลยกลับมาเข้าแคมป์มีเวลา10 วันจะเข้าทัวร์นาเมนต์
อ่า
ต้องมารวมตัวกันอะ
เขาแบนยูโกเพราะว่าโอ้โหยูโกนี่
สงครามกลางเมือง
รบกันใน ซาราเจโวฆ่ากันถล่มเมืองกัน
ครับ
ครับ
เขาก็เลยแบนไปยูโกไม่ได้มาทั้งนั้นที่เตรียมก็เตรียมทีมไว้แล้วพอเดนมาร์กมามีเวลาเตรียมตัว10
อืม
วัน ฟุตบอลในระดับโลก
อืม
มีเวลาเตรียมตัว10 วันซึ่งบางทีเนี่ยมัน lose พี่ตุ๊กไปแล้วอ่ะแล้วคุณจะไปวิ่งไล่เขาได้ไง
ครับ เออ
มหัศจรรย์ไหมจนเดนมาร์กเป็นแชมป์ชนะเยอรมันนัดชิง
ผมยังไม่อยากเชื่อ
เอออันนี้คือหนึ่งในตำนานที่มันน่าเชื่อที่สุดแล้วนะ
คือ
เนาะ
มันเหลือเชื่อว่ามันจะ
โอ
ใช่
เกิดขึ้น้ได้มันไม่น่าเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาแล้วไอ้ตำนานที่มันพลิกล็อกได้ยูโร 2004 ที่กรีซเป็นแชมป์อุดแล้วสวนอย่าง
อืม
อดอย่างเดียวกรีซนี่ชัดเจน
เดียว ออตโต้เลฮาเกนวางแผนมาอุดใช้ผู้เล่น8 คนอุดแล้วสวนกลับอย่างเดียวจนได้แชมป์แต่ว่ามันก็
ไม่สวยงามอ่ะพี่โต้งเอาพูดตรงๆนะตอนที่กรีซได้แชมป์อ่ะ
หรอ
อืม
รู้ว่าได้แชมป์เป็นเทพนิยายแห่งกรีซก็ตามแต่มองว่าในรูปแบบของเกมอย่างที่ต่อโต้พูดอ่ะอึดอัดอ่ะ
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
เน้นเกมรับอ่ะอ๋อ
ใช่ ต้องเห็นใจเขา
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหมเพราะว่าเขามีศักยภาพแค่นั้นน่ะ
อืม
ถ้าเปิดเกมลุก
ก็
แรก เขาก็ประคองตัวให้เข้ารอบมาแล้วก็อุดแล้วก็สวน
อืม
เขาก็ทำของเขาได้
แล้วก็ทำได้จริงๆมาครั้งนี้แหละพี่โต้งครั้งนี้พี่
มันมีโอกาสเกิดขึ้น
เล็งในเมื่อถ้าบอกว่าสเปนตัวเต็ง
มีโอกาสเกิดขึ้น
ครับ
เยอรมันตัวเต็งฮอลแลนด์ตัวเต็ง
ครับ
อืม
ฝรั่งเศสตัวเต็งทีมที่เฮ้ยอยาก
อย่างอังกฤษถือเป็นตัวเต็งไหมพี่ก้องหรือว่าเป็นแค่ทีมดัง
อยากให้มันเป็นม้ามืด
เป็นเหรอแจ็คว่าเป็นเหรอ
ทีมหนึ่ง คงไม่อะ คงไม่อะ
ฮะ
คงไม่เป็นนะครับพี่ต้อง
กัปตันทีมเจอหลาดได้ชูแค่ถ้วยยูโร
ครับ ไม่อยู่ในหัวผมเลยภาพนั้นไม่อยู่ในหัวผมเลยฮะอ่า
เด็ก คือมันอังกฤษเนี่ยอย่าว่าเป็นตัวเต็งเลย
ครับ
พี่ไม่เคยคิดว่าอังกฤษเป็นตัวเต็งแล้วคาดหวังสูงทุกครั้งเลยไปก็ล้มเหลวตลอด
อืมอืม อ่าใช่ใช่
อืม
ไม่เคยเข้าชิงนะ
ใช่ครับ
บอลยุโรปอ่ะ
ครับ
ไม่เคยตัวเองเป็นเจ้าภาพเมื่อปี
ไม่เคย ก็ตกรอบ
96ตัดเชือกก็แพ้เขาอีก
ใช่
วันคือปีนั้นน่ะถ้าเข้าชิงอาจจะเป็นแชมป์
อืม
พอแพ้จุดโทษเยอรมันแล้วก็เยอรมันก็เป็นแชมป์ในที่สุด
อ๋อ
อังกฤษต้องบอกว่าเป็นม้ามืด
ก็น่าจะ
แต่
ก็น่าได้นะ
ได้นะอ่ะ
ผมว่านักเตะจะ เสียความฟิตไป
อ๋อ
ผมดูแล้วนะผมไม่ค่อยชอบรอยฮัสสันด้วยในการทำทีมเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ปัญหาก็คือพอมันไม่ firm ตั้งแต่2นัดแรกที่ไม่มีรูนี่เนี่ยต้องไปหวัง จากเดโฟจากอดี้แคโรเนี่ยมันอาจจะจำประตูลำบากหน่อย
อืมสุดยอดกองหน้านะพี่โต้งอันนี้แคโร
มิดฟิลด์
สุดยอดกองหน้านะ
เริ่มโรยแฟรงค์แลมพาร์ดทั้งเจอหลาดนะ
เอาสจดดาวนิ่งไหมครับ
พอแล้วดิ
เจ้านี่ไงอาจจะเป็น
เวลาหมดแล้วโอ
น่าคืออังกฤษไม่ใช่ตัวเต็งทีมม้ามืดน่าจะมาจากกลุ่ม
้ เออ
A
อืม
โปแลนด์มีโอกาสเข้ารอบกรีซรัสเซียเช็ก
อื
เพราะว่า 2ทีมเนี้ย
ม
ในกลุ่มนี้จะมี2ทีมที่เข้ารอบมาจากกลุ่ม
ครับ
A ถ้าสมมติเป็นโปแลนด์กับเช็กตัดกรีซตัดรัสเซียออกนะที่ว่ารัสเซียกับเช็กก็มีโอกาสเข้ารอบให้เจ้าภาพเข้ารอบมาสักทีมหนึ่งอย่างโปแลนด์แล้วไปไขว้ให้ดี
อื ม
ในรอบ8ทีม
ครับ
ยันให้อยู่แล้วโต้กลับ อย่างเงี้ยก็มีโอกาสเข้าถึงเพราะผ่านรอบน็อกเอาท์ว่า8ทีมอีกรอบเดียวเนี่ยมันถึงรอบรองพอรอบรองเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เหลืออยู่ 4ทีม 4ทีมมันจะกลายเป็นว่าทุกทีมมีโอกาสเป็นแชมป์และเป็นม้าได้ทุกตัว
อ่า
นี่ไง
ครับ
ที่มีโอกาสเป็นแชมป์หมดเพราะฉะนั้น ก็ให้ดูจากในกลุ่ม A มีโอกาสเป็นม้ามืด
โปแลนด์แล้วกัน แม่
ใช่ใช่ใช่
นะครับทีมงานเร่งมาแล้วฮะนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเวลาเรามีน้อยจริงพี่โต้ง
ครับ อ่าฮะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงต้องรบกวน
ครับ
ด้วยความยินดี
เชิญพี่ต่อโต้งพี่ชายผมมาใหม่กันแล้วกัน
ได้ฮะ
นะครับกำลังสนุกเลย
ครับผม
เอาเรื่องตลกตลก
โอ้ยเอาให้ก่อนนะเลยนะเอาให้ก่อนนะฮะโอ้
เอาเรื่องผีก็ได้เอาเรื่องผีก็ได้
ยผมยังจำได้ดีครับวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นทุกอย่างยังอยู่ในความทรงจำผมนะฮะ
เขาเป็นคนที่เหมือนมีสองบุคลิก
ครับผม
มีสองบุคลิกมีสองบุคลิก
ผมชอบจริงๆ
มีสองบุคลิก
ถูกต้องถูกต้องครับครับครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่ต่อโต้งอิสรพงษ์ผลมั่งขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ผม
ครับของใจครับ
วันนี้เวลาหมดเวลาให้คุณผู้ชมกลับมาติดตามกันใหม่กับ Road to Euro